สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับวันนี้มี กรงนกและสุ่มไก่นะครับมา ให้ดูนะครับ สุ่มไก่ลายสองแล้วก็กรงนกที่ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ สุ่มไก่ก็พ่นสีเรียบร้อยกรงนกก็ยังไม่ได้พ่นนะครับเพราะอากาศร้อนมากนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพนะช่วงนี้ร้อนมาก ดูจากเหงื่อนะครับ ทำงานไปด้วยแล้วก็มาลงคลิปนะครับ อากาศร้อนมากๆนะครับ40 องศานะครับที่วนนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพนะครับเมื่อคืนนอนไม่ได้เลยร้อนมากนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับก็คือกรงนกที่ปรับเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ลายใหม่ ใส่ลายไม้ให้นะครับ จะใส่ลายไม้ให้นะครับแล้วก็ คอน ก็จะใส่ลายให้นะครับ ใส่ลายไม้ให้นะครับอันนี้ยังไม่ได้พ่นเนาะอันนี้เป็นทรงชมพู่นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนลายนิดหน่อยนะครับก็คือจะมาทำแบบนี้นะครับแป้นก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือชมพู่นะครับ ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ ผมว่าทรงนี้ก็สวยดีนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็กรงนกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นสุ่มไก่นะครับพ่นสีเรียบร้อยเป็นลาย2นะครับตัวนี้ผมจะทำให้พิเศษนะครับใบเดียวนะครับจากนั้นก็จะทำ กว้างนี่ประมาณ เมตร 10 เมตร 10 เซนถึงเมตร 20 เซนประมาณนั้นแต่ตัวนี้ทำพิเศษนะครับเมตร 30 เซนครับเป็นขยายใหญ่ อย่างใหญ่ โอเคนะครับ จะเป็นแนวนี้นะครับ อันนี้ ผมใส่บาร์นะครับใส่บาร์10นะครับ มี12บาร์ก็เป็น120เส้นนะครับ กว้างเมตร 30สูง90เซนนะครับ ประมาณ90นั่นแหละอาจจะเกือบเมตรนะครับเนาะ ใช้เวลาทำ ก็นานอยู่ <laughs> กว่าจะเสร็จนะครับอันนี้ พ่นสีให้นะครับเป็นสีไม้นะครับ ไม่ใช่ยูนิเทนนะครับเพราะยูนิเทนมัน เหม็น เลยมาใช้สีวานิชนะครับผสม ก็ความเงาพอๆกันนะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นยูนิเทนมันจะไม่เข้ากับไม้ไผ่เท่าไหร่นะครับก็เลยมาใช้วานิชนะครับเพื่อความมันจะเงากว่านะครับ เพราะเราต้องเลือกให้มันถูกด้วย ตีนมัน ให้ดูตรงตีนนะ แบบ ตีนมันนี่จะ2ชั้นนะครับ แบบนี้ นะครับ ตีนสุ่มผมจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ จะมีลายแล้วก็ใส่ขอบให้2เส้นนะครับบนล่างนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาทำนานมากนะครับตัวนี้ ยากมากนะครับ ให้ดูนะครับ ความสวยงาม ความเงา ผมพ่นให้2รอบนะครับ พ่นให้2รอบอันนี้เป็นใบแรกนะครับ ใบแรกในรอบหลายปีเลยที่ผมกลับมาทำสุ่มไก่นะครับ ก็ถึงคิวถึงรอบนะ ก็คือจะประชาสัมพันธ์บอกก็คือ ไม่มีรถ จัดส่งนะครับตอนนี้ไม่มีรถจัดส่งแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็มารับที่บ้านได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีจัดส่งผมก็จะ ประชาสัมพันธ์บอกนะครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์บอกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปบอกนะครับ ก็โอเคนะครับผ่านไปแล้วนะครับ วิธีขั้นตอน ในการทำสุ่ม ผมก็จะลงคลิปสอน ตอนนี้ผมจะลง แล้วก็จะไปตัดต่อนะครับให้เข้าใจนะครับ ในการทำทุกขั้นตอนนะครับ ก็ จะให้เสร็จจนถึงใบสุดท้ายก่อนนะครับคือใบที่9นะครับผมถึงจะลงคลิปสอนนะครับ ให้มันได้ตาม เป้าที่วางไว้คือ10ใบนะครับ ใบที่10ก็คือ เป็นสุ่ม2ชั้นนะครับสุ่ม2ชั้นนั้นผมก็จะสอนด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับสุ่ม2ชั้น จะเป็นลายคล้ายๆกับตัวนี้นะครับแต่มันจะ หัวจะใช้อันเดียว แต่จะมี2ชั้นนะครับ ก็โอเคนะครับฝากไว้นะครับเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้กับคนขายสุ่มนะครับ จะได้มีอะไรดีๆมาลงให้ ท่านได้เพิ่มความรู้นะครับหรือว่าเอาไปประกอบอาชีพนะครับ ก็คือมันทำไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ แล้วแต่ เดี๋ยวจะสอนให้จนเป็นจนเข้าใจจริงๆนะครับเพราะว่าสุ่มไก่ผมก็จะ ไม่รับแล้วนะครับจะรับปีนี้ปีสุดท้ายหรือเปล่าก็ รอดูก่อนนะครับ ว่าจะทำไหวไหมนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ